สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ CrkzTV และเกม PUBG Mobile นะครับ โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสปอย Royal Pass ในเดือนที่ 14 และนอกจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน2.1 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า 2.1 เนี่ยจะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ โอเคครับ ก่อนอื่นผมก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับ เป็นกิจกรรมที่จะทำให้คุณผู้ชมได้หน้ากากของ Hard Locker นะ เพียงแค่คุณผู้ชมเข้ามาที่แอป Tinder นะครับ แอป Tinder ก็คือแอปหาคู่นะ ใครยังไม่มีก็สามารถโหลดมาได้นะครับ ให้เราทำการปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ ปัดไปจนกว่าจะเจอกับ Hard Locker นะครับ เมื่อเราทำการปัดขวา Hard Locker แล้ว หลังจากนั้นนะครับ Hard Locker ก็จะพิมพ์มาหาเรานะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้หน้ากากของ Hard Locker มาแล้ว ง่ายมากเลย ยังไงก็อย่าลืมมาลองทำกันดูนะครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นใหม่โดนใจกว่าเดิม ในราคาคนไทย ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเติม UC ในราคาที่ถูกมากๆครับ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกม Apex Legends Mobile ด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า Line ID @golden เติมเกมได้เลยครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูของรางวัลของ Royal Pass ในเดือนที่ 14 ตั้งแต่เลเวลที่ 1 ถึง 50 กันครับ ในเลเวลที่ 1 นะครับ เราจะได้เป็นชุดนี้เลย เป็นชุดที่สวยมากครับ ไม่ใช่ชุดที่ตัวละครใส่นะครับ แต่ว่าเป็นชุดที่อยู่ในรูปนะครับ เป็นชุดฮูดสีเขียวนะครับ ตัดกับสีขาว สวยมาก ต่อมานะครับ skin ปืนในเลเวลที่ 1 นะครับ เราจะได้เป็น skin ปืนไบซอนนะครับ ยังไม่มีรูปร่างหน้าตาของปืนให้เห็นนะครับ แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ skin ของปืน M416 เราจะได้มาบ้างนะ <laughs> ได้แต่ปืนอื่น ในแบบฟรีนะครับ เราจะได้เป็น skin ของปืน shotgun S1897 ครับ อันนี้คือได้แบบฟรีนะครับ ถือว่าสวยใช้ได้ แล้วก็ skin ของระเบิดแสงนะครับ รวมไปถึง skin ของเรือนะครับ Royal Pass ในเดือนนี้เนี่ยจะได้ skin ของเรือด้วยนะ และก็มี skin ของกระเป๋านะครับ ยังไม่มีโมเดลแต่ว่าน่าจะเป็นลายดอกไม้นะ แล้วก็ skin ของปืน MK47 นะครับ มาอีกแล้วครับ MK47 เยอะมาก ในเลเวลที่ 50 นะครับ ก็จะเป็นชุดสีแดงนะครับ นี่เป็นชุดอย่างนี้เลย เป็นคล้ายๆกับชุดของนักรบทะเลทรายนะครับ จะมาในธีมของทะเลทรายอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ Royal Pass ในเดือนที่ 14 นะครับทุกคน นี่ครับเป็นชุดสีแดงๆนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามใช้ได้เลยนะสำหรับชุดนี้ และนอกจากนั้นในร้านค้าของ Royal Pass เนี่ยก็จะมี skin ของระเบิด แล้วก็ skin ของชุดหมาป่านะครับ เป็นหมาป่าทะเลทรายนะเรียกได้ว่าชุดหมาป่านี่น่าสนใจนะครับ รวมไปถึง skin ของ SCAR-L ด้วยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Royal Pass ในเดือนที่ 14 นะครับ ก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะเห็นตัวเต็มนะ โอเคครับ คราวนี้เราไปดูการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 2.1 นะครับ มาดูนะครับทุกคนว่าจะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้างนะ มาเริ่มกันที่ skin ก่อนเลยครับ ในเวอร์ชัน 2.1 นี้จะมีการกลับมาของชุดฟาโรห์เป็นชุดที่อัปเกรดได้นั่นเองนะครับ เป็นชุดแรกเลยนะครับที่สามารถอัปเกรดได้ ซึ่งใครที่พลาดชุดนี้เนี่ยก็สามารถมาเปิดหากันได้อีกครั้งหนึ่งในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ นี่ครับ โดยที่การกลับมาครั้งนี้นะครับ เราสามารถอัปเกรดชุดฟาโรห์ให้กลายเป็นระดับสีทองจากที่เป็นระดับสีแดงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราอัปเกรดเป็นระดับสีทองเนี่ยจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อาจจะมีการเพิ่มขึ้นมาของเลเวล รู้สึกว่าชุดฟาโรห์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 7 เวลนะครับ อาจจะมีเลเวล 8 เพิ่มขึ้นมานะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการกลับมาของรถซุปเปอร์คาร์อย่างโคนิเซกนะครับ รอบนี้เนี่ยเขากลับมาพร้อมกับ skin ใหม่ 3 skin นะครับ จริงๆแล้ว skin เดียวนะครับ แต่ว่ามี 3 สีครับคุณผู้ชม โอ้โหเรียกได้ว่าเท่มากครับ เป็นโคนิเซกเจสโก้นะครับ ก็จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวนะครับทุกคน เบื้องต้นยังไม่มีโมเดลออกมา แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ให้เราได้เห็นนะครับ นี่ครับ มีเอฟเฟกต์ Team Up นะครับ ก็จะเป็น skin ของรถคูเป้ RB นะครับสำหรับเจ้ารถโคนิเซกคันนี้นะ โอเค ในเวอร์ชัน 2.1 นี้ส่วนมากก็จะเป็นโหมดนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ อย่างโหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมดพายุทะเลทรายนะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ยก็จะมีพายุทะเลทรายขนาดใหญ่ แล้วก็มีสถานที่อย่างเช่นพีระมิดอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงมีปีศาจฟาโรห์ตัวเบอเริ่มเลยครับคุณผู้ชมสำหรับโหมดนี้ก็จะอยู่ในแผนที่อีเลนเกิลนะครับ เหมือนจะผิดแผนที่นะ <laughs> จริงๆน่าจะเป็นมิรามานะครับ ไงกลายเป็นแผนที่อีเรนเกิลได้เนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม ก็จะมีปีศาจฟาโรห์ตัวใหญ่ๆนะครับโผล่ขึ้นมาในแผนที่นะครับ รวมไปถึงมีสถานที่ก่อสร้างอย่างเช่น พีระมิดนะครับ โดยที่เจ้าพีระมิดอันนี้นะครับ มันเป็นที่ซ่อนของปีศาจขนาดใหญ่นะครับ นี่เป็นปีศาจเจ้านกครับ ที่กำลังแบกพีระมิดอยู่นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่จะมีปีศาจขนาดใหญ่มาเดินอยู่ในแผนที่นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวอีวานเกเลียนใช่ไหม คราวนี้เป็นปีศาจพีระมิดครับผม นี่เป็นรูปปั้นขนาดใหญ่แบบนี้เลย และนอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถขึ้นไปบนพีระมิดที่เจ้าปีศาจพีระมิดเนี่ยมันแบกอยู่ได้นะ ข้างในก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงมี monster อย่างเช่น มัมมี่ด้วยนะครับทุกคน และก็จะมีโหมด Ultimate Arena นะครับ เป็นโหมด Arena ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะ อันนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสนุกครับ คล้ายๆกับเกม Counter Strike นะครับ นั่นก็คือเราต้องทำการซื้อปืน โดยที่ปืนก็จะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเงินที่จำกัดนะครับ ยิ่งเรามีเงินเยอะเราก็จะยิ่งซื้อปืนดีๆได้นะครับ ก็คือน่าจะประมาณว่ายิ่งเราคิวเยอะเราก็ยิ่งได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ ใน1เกมนะครับ เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูครบทุกตัวนะครับ ก็จะถือว่าจบไปรอบหนึ่งนะครับ ก็ชนะไปนะครับ ทีมไหนครบ4รอบก่อน ทีมนั้นก็จะชนะนะครับ โดยที่ในแต่ละรอบเนี่ยก็จะเปลี่ยนแผนที่ไปเรื่อยๆนะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นโหมด arena ที่น่าจะสนุกมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูครบจนหมดทั้งทีมนะครับ ของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็จะชนะไปก็จะได้คะแนนมา1คะแนน แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแผนที่นะครับ รอบที่แล้วนี่น่าจะเป็นโพชิงกิ รอบนี้เอ้า เข้ามาอยู่ในป่าครับ แล้วก็เราก็จะได้เงินมาซื้อปืนดีๆ นี่ผมซื้อ M4 มาเลย นี่ครับ ก็จะแข่งแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะชนะครบ4ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ต่อมาก็จะมีเซอร์ไพรส์นะครับ นั่นก็คือการจับมือกับ Blackpink นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบที่2นะครับของการจับมือนะ ก็จะมีเซอร์ไพรส์นั่นก็คือจะมีโหมดคอนเสิร์ตนะครับของ Blackpink ก็จะเป็นโหมดของ Blackpink นั่นเองนะ โหมดนี้ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแค่ให้เราเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตเฉยๆนะครับ ก็จะมีนักร้องเนี่ยมาร้องอยู่ในเวทีอะไรอย่างนี้นะครับ มาเต้นให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย เรียกได้ว่าน่าสนใจมากครับ อาจจะยังไม่มีเปิดเผยมานะครับ อาจจะเป็นโหมดที่ให้เราเนี่ยลองเข้ามาดูก่อนนะครับ ก็จะมีแบบพวกเซ็นเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับสำหรับโหมดนี้ รอดูตัวเต็มครับคุณผู้ชมว่าจะอลังการงานสร้างแค่ไหนครับสำหรับคอนเสิร์ตของ Blackpink นะ และนอกจากโหมดของ Blackpink แล้วก็จะมี skin ที่เกี่ยวกับ Blackpink มาด้วยนะครับในรอบนี้นะ ก็จะเป็น skin ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นลิซ่าเจนนี่จีซูหรือว่าโรเซ่นะครับ ใครที่เป็นสาวกของ Blackpink ก็ อย่าลืมนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับในเวอร์ชัน 2.1 นี้นะ เอาละครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 2.1 นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ bye bye ครับผม